One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ใกล้เที่ยงเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ทำความสะอาดบ้านยกใหญ่ทั้งล้างห้องน้ำทั้งดูดฝุ่นอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าคืนนี้เริ่มจากทุ่มกว่าๆไปนะคะ เพื่อนๆจะมาร่วมงานวันเกิดพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็ญาตินิดๆนะคะ รวมกันก็ราวๆสิบกว่าคนได้นะคะ ก็เลยเตรียมบ้านเตรียมอะไรนิดหนึ่ง สี่ห้าโมงเย็นถึงจะเริ่มทำกับแก้มบ้างส่วนที่เราจะทำนะคะ ส่วนที่ซื้อก็ซื้อเรียบร้อยสำหรับเครื่องดื่มก็เหล้าไวน์เบียร์อะไรต่างๆ ก็เตรียมไว้หมดแล้ว ก็รอแต่ไทยแขกอย่างเดียวนะคะ เมื่อกี้โตโต้ก็ไปซื้อดอกทิวลิปมานะคะ ดอกทิวลิปกำลังเริ่มเป็นเทศกาลของฮอลแลนด์แล้วนะคะ เหลือแต่ยังไม่บานมากนะคะ มาใส่แจกันตรงนี้ให้มันสวยๆหน่อยหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ วันเกิดครบรอบ หกสิบหก ปีพอดีนะคะ งวดนี้อย่าลืมเด้อจ้าบ่ได้กลับนะคะ หกหกว่าซ่านนะคะ ลองหยอดดูก็ได้นะคะ โตโต้ก็อาจจะหยอดเสี่ยงดูนิดนึงนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ก็ถือว่าโชคดีกันไปเนาะค่ะ พ่อใหญ่ไปไหนคะวันนี้ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ วันเกิดวันตายอะไรก็ว่ากันไปค่ะ เมื่อเช้านี้ราวๆเก้าโมงกว่าๆทางโรงพยาบาลทางศูนย์มะเร็งที่แฟนเก่าพ่อใหญ่รักษาตัวอยู่นะคะ โทรมาค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ไปที่ไปเยี่ยมนะคะ แฟนโตโต้ไปเยี่ยมวันสองวันนี้เขาก็ ใกล้จะหมดแรงก็ว่ากันไปวาระสุดท้ายนะคะก็ก็เริ่มไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วแกว่านะคะ ว่าจะอยู่ได้สามวันสี่วันไปไปมามาเมื่อคืนเขาหลับไปแล้วนะคะ หมอทางโรงพยาบาลทางศูนย์ก็โทรมาหาพ่อใหญ่ตั้งแต่เก้าโมงกว่าๆแกก็เลยออกไปนะคะโตโต้ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง ทางบ้านเดี๋ยวฉันจัดการให้ แฟนเก่าก็คือแฟนเก่านะคะก็อยากไปเห็นกันก็อยากไป สั่งเสียเห็นใจกันอะไรรอบสุดท้ายไม่มีปัญหานะคะนี่แหละค่ะคนเราเป็นเพื่อนกัน ก็ได้นะคะถึงจะเลิกลากันไปแล้วสำหรับพ่อใหญ่ก็เลิกลากับแฟนเก่ามาแล้วทั้งหมดก็ แปดปีได้ถึงมาเจอโตโต้โตโต้ก็อยู่กับแกมาแปดปีได้ก็ทั้งหมดก็สิบหกปีที่เขาเลิกลากันไปแต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี่แหละค่ะโตโต้ก็บอกอยู่ค่ะถ้าเลิกลากันด้วยดีก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ไปดื่มกาแฟไปเที่ยวไปเหินไปเดินด้วยกันมันเป็นเรื่องปกติของสังคมฝรั่งนะคะอย่างคนไทยเราก็คงจะเหมือนกันถ้าเลิกลากันด้วยดีนะคะส่วนมากก็ ไม่อยากจะเจอกันนะคะเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่แต่สำหรับโตโต้ตอนเขายังมีชีวิตอยู่ ก็ไปกับพ่อใหญ่เหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้ขึ้นไปบ้านเขาหรือว่าที่พักเขาเราให้แต่แฟนเราขึ้นไปดื่มกาแฟหรือไปอะไรเราก็เดินเหินอยู่รอบนอกนะคะเพราะว่าไปมันก็ เขาก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ก่อนเขาก็เคยมาอยู่นะคะมาบ้านโตโต้เองมาดื่มกาแฟที่ระเบียงบ้าน ช่วงฤดูร้อนนะคะเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาคุยอะไรกันก็คุยกันไป นะคะแต่การทักทายกันของฝรั่งเวลาเจอกันบางครั้งมันต้องมีกอดมีหอมมีนู่นมีนี่นะคะเราคนไทยบางครั้งเราก็จะ แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บในหัวจิตหัวใจบ้างอาจจะคิดมากหน่อยหนึ่งในช่วงนู้นเพราะว่าแฟนเก่าพ่อใหญ่ ที่เท้าความก็คือเผื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาอาจจะไม่เข้าใจนะคะ แฟนเก่าพ่อใหญ่ก่อนโตโต้จะไปเมืองไทยเดือนสิงหากันยาปีที่แล้วก่อนหน้านั้น เข้าโรงพยาบาลเข้าศูนย์โรคจิตก็คือ เขากลัวเป็นโรคซึมเศร้ากลัวคิดสั้นก็เลยเข้าศูนย์ตรงนั้นบำบัดสามเดือนกว่าจะออกมาช่วงหนึ่งก็ก่อนที่จะเลิกลากับพ่อใหญ่ไปก็บอกพ่อใหญ่บอกว่าเขามีคนใหม่เขาก็ขอก็จบกันไป แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็อยู่กันมาถึงสิบห้าปีนะคะ เลิกลากันไปด้วยดีนั่นแหละค่ะไปเข้าศูนย์เข้าอะไรก็ออกมาแล้วก็หางานทำหาอะไรทีนี้เขาก็ พ่อแม่ก็ไม่มีแล้วนะคะก็มีแต่ญาติญาติพวกน้าพวกป้าเขาอาจจะมีหน่อยนึงพ่อใหญ่บอกว่าก็เห็นไปเยี่ยมอยู่ญาติญาติทางแม่ทางอะไรเขาหน่อยนึงแต่ณตอนนี้เขาก็โทรมาบอกพ่อใหญ่ด้วยแล้วก็ทางญาติพี่น้องเขาทางนู้น พ่อใหญ่ก็บอกว่าดีอยู่หรอก ถ้าเป็นอะไรไปในช่วงนี้ก็คือเพราะว่ามันหนึ่งมันตรงเสาร์อาทิตย์คนที่ทำงานทำอะไรเวลามาร่วมงานศพงานอะไรกันกว่าจะฝังหรือว่าเผาทุกวันนี้ทางฝรั่งมังค่าก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะฝังหรือคุณจะเผาแล้วแต่เราระบุใน สัญญาหรือว่าในประกันนะคะเพราะว่าการจัดงานศพของฝรั่งเขามีประกันนะคะประกันรับจัดทุกอย่างเราจ่ายเป็นเหมือนประกันชีวิตนะคะ ไว้เพื่อถ้าเราตายเขาจะจัดงานให้เราทั้งค่าดอกไม้ค่าโลงค่าต่างๆรวมแล้วก็คง หกเจ็ดพัน ยูโรได้ก็ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ สามแสน บาทเลยสำหรับงานศพของฝรั่งก็จะมีวงเงินอยู่ราวๆนี้ เพราะว่าแฟนเก่าโตโต้พ่อใหญ่เก่าก็ตอนนั้นที่ล้มหายตายจากไป จัดงานศพกันตอนนั้นช่วงโควิดโคโรนาพอดีไปร่วมงานกันห้าคนหกคนก็จ่ายไปแล้วห้าหก หกพันเจ็ดพันยูโรนะคะ นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะ การจัดงานศพการสูญเสียอะไรของฝรั่งเขาเตรียมไว้หมดอย่างแฟนโตโต้เองคนนี้นะคะเขาก็เตรียมไว้ทุกเรื่องนะคะไม่ต้องห่วงถ้าล้มหายตายจากไปนะคะ ร่างกายอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เริ่มติดต่อฝ่ายนู้นฝ่ายนี้กลางประกันกลางอะไรเราติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ที่รับจัดงานศพนี่เขาก็จะมาเองมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมไปเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผ่อนที่ตัวไหนที่แฟนเราชอบหรือว่าอยากให้แฟนเราใส่ตัวไหนเราก็เตรียมไปเพราะว่าตอนพ่อใหญ่เก่าของโตโต้ เสียไป สองสาม ปีที่แล้ว โตโต้ก็ไปซื้อนะคะซื้อเสื้อผ้าใหม่อะไรใหม่ทุกอย่างนะคะเตรียมไป ให้เขานะคะเขาจัดให้หมดเรามีหน้าที่ไปดูตอนที่เขา แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะแต่งตัวหล่อๆเสร็จแล้วนอนถ้าบ้านเราก็นอนทาแป้งอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเตรียมจะลงไปในโลงศพอะไรเขาก็ให้เราดูเราเห็นก่อนเจ้าหน้าที่เขาก็ก่อนเขาจะปิดโลงปิดอะไรแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะถามเราเองว่าเราจะไปจัดงานศพที่โบสถ์ที่อะไรเราจะเผาหรือเราจะฝังเพราะว่าถ้าพวกฝังส่วนมากก็จะไปทำพิธีในโบสถ์ก่อนสามวันหรือว่ากี่วันก็แล้วแต่ญาติพี่น้องจะว่ากันไปส่วนมากก็สามวันห้าวันเจ็ดวันนะคะทางเหมือนทางบ้านเรา แต่ถ้าจะเผาเขาก็จะเอาศพเขาจะมีห้องห้องห้องถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนวัดศาลาหนึ่งถึงศาลาไหนก็ว่ากันไปเขาก็จะจัดเป็นโซนแล้วก็โซน เคารพศพแล้วก็โซนดื่มกาแฟเมาส์มอยหอยสังกันแล้วก็ถึงวันที่จะเผาเขาก็จะมีโซน อีกโซนหนึ่งเพราะว่าโตโต้เคยร่วมงานศพของฝรั่งมังค่าแล้ว เยอะนะคะก็ถือว่าเยอะพอสมควรในแปดปีก็ร่วมไปแล้ว หกเจ็ดงานได้นะคะญาติพี่น้องทางแฟนนี่เลยค่ะทั้งแกก็เสียใจนะคะเศร้าซอยหงอยเหงาเหมือนกันเพราะว่าแฟนเก่าคนก่อนนุ่งก็ตายเพราะมะเร็งคนนี้ก็มามะเร็งเราเป็นคนที่สามแล้วอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ ปีก่อนปีที่แล้วนี่ก็พ่อแกก็เพิ่งเสียไปสำหรับพ่อใหญ่นะคะน้องชายเขาก็เสียก่อนหน้านี้อีก ป้าแกก็เพิ่งมาเสียทุกสิ่งทุกอย่างคนล้มหายตายจากเยอะพอเราอายุมากขึ้น เราก็ต้องยอมรับนะคะคนที่อายุมากกว่าเราเขาจะล้มหายตายจากห่างหายจากเราไปทีละคนสองคนแล้วตอนนี้ก็รูปภาพก็ตั้งอยู่ตรงนี้หลากหลายคนที่ ล้มหายตายจากไปแล้วเก็บไว้ แค่ภาพถ่ายนะครับไว้เป็นที่ ระลึกนะคะในความดีความนึกถึงกันความที่เคยอยู่ด้วยกัน โตโต้ไม่ว่านะครับพ่อใหญ่เผื่อแกอยากได้รูปเขาอะไรเขามาตั้งไว้อีกหนึ่งรูปก็แล้วแต่เขาแล้วแต่แกโตโต้ก็บอกว่าไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงนะอยู่กับญาติพี่น้องเขาไปอะไรไปเขามีความผูกพันเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขายังติดต่อกันทาง WhatsApp Facebook ไลน์อะไรต่างๆโตโต้ไม่เคยว่าสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรเขานะคะกับฝรั่งนะคะเราแค่ปรับแค่จูนด้วยกันเพื่อชีวิตของเรามันจะลงตัวมันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบราบรื่นแบบไหน เพราะว่าเราก็มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมต่างภาษานะคะแต่โชคดีว่าแต่ละคนก็ให้ความเป็นอิสระให้โอกาสซึ่งกันและกันค่อยเรียนรู้ไปนะคะ วันนี้ก็ คืนนี้ก็ต้องรับแขกรับเพื่อนนะคะเพราะแกเชิญไปแล้วหลังจากโควิดโคโรนา ช่วงปีที่แล้วช่วงนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ก็อยู่ที่สเปนนะคะช่วงวันเกิดพ่อใหญ่เมื่อวานก็ผ่านไปบาร์เซโลนาเมื่อว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะอาทิตย์หนึ่งไปนู่น แต่ปีนี้ก็อยู่บ้านนะคะ อีกหน่อยถ้าดอกไม้เมืองหนาวหรือว่าฮอลแลนด์ทางต่างๆเริ่มบานเริ่มอะไรก็อาจจะพาชมพาเที่ยวแถวฮอลแลนด์สลับปรับเปลี่ยนไป นะคะวันนี้ก็เพื่อนฝูงของแกที่เป็นเพื่อนสนิทแกตอนเรียนตอนอะไรก็รู้จักกับแฟนเก่าแกนะคะ เพื่อนที่จะมาคืนนี้ส่วนมากก็รู้จักกับแฟนเก่าพ่อใหญ่มาก่อนถึงเขาจะคุยถึงกันเพราะว่าเพิ่งล้มหายตายจากด้วยเผื่อก็ถามถึงกันเราน่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ผัวเก่าเมียใหม่ทุกคนมันก็มีอดีตนะคะขนาดคนตายไปแล้วก็ยังมีอดีตเลยนับภาษาอะไรใช่ไหมคะผ่านหนึ่งนาทีผ่านหนึ่งวินาทีไปมันก็เป็นอดีตแล้วสำหรับชีวิตคนนะคะเราอย่าไปยึดติดเลยเรามีความสุขกับปัจจุบันให้กำลังใจกันดูแลกัน แบบนี้ดีกว่านะคะอย่างเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของแกเรา แกก็ให้นู่นให้นี่เราเราก็ดีใจไปด้วยกันแต่ความเสียใจของแฟนของพ่อใหญ่แกก็คงไม่ได้เสียใจมากนะคะเพราะว่าเขาก็เลิกลากันแล้วนะคะแต่ในความเสียใจก็ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี่แหละความที่เขาล้มป่วยกระทันหันเพราะว่าเขาก็อายุไม่มากเขาอายุน้อยกว่าพ่อใหญ่สิบปีอายุมากกว่าโตโต้สิบปีนะคะเราเราห้าสิบกว่าเอง แต่จะหนุ่มจะแก่ เราก็ไม่รู้นะคะเราไม่รู้วันตายเรารู้แต่วันเกิดเท่านั้นแล้วก็คืนนี้ก็จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้พ่อใหญ่ก็พยายาม ปรับเปลี่ยนก็อาจจะสนุกสนานกันส่วนมากก็ดื่มเอ่ยกับแก้มเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะวันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะต่อต่อไปมีเรื่องอะไรก็ ค่อยว่ากันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรที่ส่งเข้ามาให้แฟนโตโต้เองเช่นกันขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ